คือว่านี่เปิดแบบนี้
คิดดูวันนี้บังคับ
มันเกิดเทวดาก็ได้ไปมานางเมียนเองคือเก้าเนาะ
เตะ
ว่าเมียนก็บ่แล้วค่าตาวะ
รีบเมียนแม่
อันมึงลืมมันนี่ใส่ช่องฟีเด็กเขาขาขาดเลย
บ่ลืมนะบ่ใส่ดอกช่องฟิตนะใส่ช่องฮ้อนนี่แหละเดี๋ยววันจันทร์ก็กินแล้ว
แต่กูว่ามึงสิอัน อันแล้วย้อนอัน
นี่ละหลังยูนพูดกันนั่นละ
คริสต์มาสนี่แหละ หลังจากเรียนอาหารฝรั่งนี่แหละมึงสิได้เล่มไหม
รีบรีบรีบทำแม่
หวยได้งานนรกเนาะใส่นี่แต่ใส่แต่ใส่มอเตอร์ไซค์มาซื้อให้แล้วเจ้มันมีหม่องบละสูมันยังคือแอนเท่าไหร่นี่
ล่างสุดพอมีอยู่นะพื้นที่
โอ้ยมันบอกว่าล่างสุด มีพอพื้นที่
ได้อยู่ละได้ไม่ได้ก็งัดเข้าไปให้มันแตกแต่จะได้ซื้อไหมเดี๋ยวเก็บของเขาก่อนนี่มันเป็นบ้าว่าไปเปิดของพอประคุ้ม
เอาเตะ
เออสารแน่เป็นมาล่าซ่านมาสั่น
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ
มันบ่มีพื้นที่ดอกย้ายเอาไว้ในตู้เย็นนั่นล่ะอย่าไปในตู้แข็งก่อน
ป่า บ่วีดเดือกนาง
เอาไว้ในตู้เย็นนะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็กินแล้วมันบ่ทันได้เสียหรอก
มันหนาวอยู่ดอกขี่กระตือมันว่าท่านได้เห็นดอก
อืม
มันนั่นปูก็เอาไปไว้หลังคาบ่น่ะฮู้แล้วว่าตู้เย็นปูสำรองปูอยู่ไส
ตู้เย็นเคลื่อนที่อันนะเคลื่อนที่
อืมแต่ก็บ่มาลักของ
เออก็อันเดียวกัน ก็เอ้ยซื้อน่ะนะอันนึงใส่อันเอียงก่อน
ก็บ่กินดอกเขาน่ะซื้อมากินเขาสิกินนั่นล่ะ
เออนี่นะที่ซื้อไปบ้านร้านไส้เพื่อนน่ะนะสองอันแบบเดียวกันนี่แหละ
เพราะว่าของดิบกูบ่กินอืม
โอ้ยกูเห็นแต่อาหารกูก็ยิ้มละ
อืม มามามาอย่าไปเปิดตู้เขาหลาย
ปลาสูปลาดองอีหยังสี่หากระปุกคนกินเบิดบ่
มามามาอย่าไปเปิดตู้เขาหลาย
เอาวุ่นวายหยัง
จะเอา
มาดูพี่น้อง ให้ของขวัญวันเกิดยังบังคับให้เฮาเปิดอยู่เฮาบ่เปิดมันสิผิดหยัง
พี่จะดูสี่หนุ่ม
อันนั้นน่ะอันอันกระดาษกระดาษ
เดี๋ยวอย่าไปบีบมันหลายเนี่ยมันระเบิด
มันเป็นสิทธิของเจ้าของวันเกิดเด้เง่บังคับกูเนาะ
อย่าไป บังคับก็ไม่ได้จะไปบีบมันหลาย
บ่ได้
เปิดเปิดก็ได้ยายกูจะได้กินน้ำ
มันว่าแม่นแนวกินเสื้อนี่
สุดนอนบ่ได้นอน
โอ้ย
จีสติง
เปิดเถอะอย่าไปบีบมันหลาย
ก็หมุนวายเนาะอีนี่
เอาเปิดหัวหนึงไป
เปิดเถอะห่อเดียวเอง จะไปบีบมันหลายเนี่ยนี่มันจะร้องไห้
โอ้ยเนาะมันสิทธิ์ของกูได้ดิ
อันกันเจ้าสิซื้อจีสติงเจ้าหูขนาดเราอยู่บ่
รู้อยู่เนาะ
โอ้
โอ้โอ้แห้งไหล
โอ้ยสำลักแล้ว
ปลาแดกว่าว่ากูจมบ่มีปลาแดกไปปลาแดกทอดสู
เอามาทางไหน
อื้อมันหอมมาแต่เมืองไทย
บังคับเพิ่นจนได้
ปลาแดกทอด
โดนถูกหลอกบังคับ
ให้ให้บอกของเขามันเกิดกันให้ประแดกกัน
ถือของมักพร้อมในวันนี้ทอดแล้วก็บีบบักนาวเนาะ
ปลาอย่างนะ
ปลานิ่นมึงกินบ่ได้
ปลาแดกปลานิ่น
เออเมื่อซีดนึงน่ะ
อืม
มันยังไงอย่าบีบ
เอาก็บ่บีบ
ก็ยังว่าจะบีบจะบีบมันมันจะแตก
มันกับขยันขย่ออยู่หันแหละเขามาบอกนี่กะก็เอาคืนรถนี่กะเออ อยากหัวอยู่ด้วยงานเนาะ งานนี่จะเริ่มเพิ่นตาเลยแหละของขวัญหลายสิ้นเด้พี่น้องบ่บอกไปปลูกกับให้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้
แต่ว่าเค้กนั่นเขาหายมาแล้วอะเซอร์ไพรส์แต่แต่เกิดมานี่ว่าแตะไดเค้ก
เพิ่งจะได้โดนสสะใภ้บ่
เมาเมาให้เค้กอยู่หัวทิ่มเดี๋ยวนี้แต่เค้กแซ่บแซ่บนะคะ
เออ
ฮะ
เค้ก
บ่ตั้งแต่เกิดมานี่เพิ่งจะเจออันลูกสะใภ้บ่
เออ ลูกสะใภ้โอ้ยคือกล้าทิมมันยอดหนึงนี่กินเสียดายเงินเนี่ยนี่
อ้วนเอามานี่กันน่ะมานี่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 
อ้วนเปิดของขวัญอ้วนมันบังคับกูเปิดมั้ง
นั่นเสือข้างหลัง เสือข้างหลังเนี่ย
อ้วนเปิดของขวัญเลยอ้วน
อินเตอร์โน
โน่พอดี นี่ฝนป้าพินเลย
นายอินเตอร์โน
เปิดเมื่อกี้มึงบีบบังคับกูเปิดเนาะ
อันนั้นน่ะเหมือนกัน
ไม่
นี่อย่างนั้น
เปิดเลยนี่พักเขียดปลาอ้วนเลย
อ่า อ่านะอันนั้นน่ะเหมือนกัน อันนี้เมื่อกี้ยังไม่เหมือน
ภูมิพักเขียดฝนยายพิน
ของไผของไผเจ้าเขียนไปบ่น่ะพี่พินเขียนชื่อมาฮะ
บอ
ฮะฉันหน้าหรือแต่
เขียนชื่อไหม
ดูเขาเปิดของฝันแล้วเขาเอาเบียร์ไปไปนู่นเลย
โอ้ยกับ
โอ้ย
เปิดประแดกเนาะมาหันโอ้หัวเงิดเด้ให้ของขวัญก็มีการบังคับเปิด เปิดอยู่เฮือนกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย มึงเด้อมันเกิดมึงจะเถื่อเถอะเดี๋ยว เดี๋ยวเธออย่าให้ถึงวันของมึง
อันอันเสื้ออันอันเสื้ออันกระโปรงสั้นๆ แล้วบังคับให้ใส่เนาะกระโปรงสั้นๆ
บอกกูสิซื้อจีสติงนี่ใส่เดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้
ใส่บ่ได้
มันบ่มีขนาดจีสติงขนาดเล็กหน่อยบ่ได้มีขาย
โอ้ยใส่จิมี่เด้ยางมวยเท่คือหยังเด้จีสติงมันสิขอบเส้นเดียวนั่นบ่ล่ะก็ยางหัดกระจุกกระจุกบางนี่เนาะอันนั้นก็สิหัดจิ้มจี้เขางิ้มพอดีโอ้ยตาเบิ่งคักเด้
โอ้ยอย่าให้ไปทอ
โอ้ยอย่าถอดแต่มันแต่งตัวมันนี่รถเมล์ก็มาจอดเอาอยู่
อย่าให้ใส่ทอ
ซื้อซื้อส้นสูงให้ใส่กระโปรงสั้นๆเนาะเสื้อสายเดียวให้ย่างในเมืองบังคับให้ย่างในเมืองมือหนึ่งเนี่ย
เออ
โอ
ใส่เสื้อ้ขาวกระโปรงแดงเนาะ
ยพอดีเลยอะ
เอาเจ้ามือบ่
ใส่เกิบบูทเนาะ
เอาเจ้ามือบ่ยาย
เอ้าไก่แม่นก็ได้มันเกิดมันเนาะปีหน้าซาบอกตอนนี้บ่ทันดอกปีหน้าปีหน้า
เออบังคับ
อันอันอันพอดีแหละรถเขาชนกัน
ขึ้นลงมาผู้สา
ผมก็สิแบบว่าฟาลาแบบ ผมผมมันเป็นตาคันเป็นตาสันมาเนาะเฮาก็สิมา
บ่เขาก็สิมาไปซิ่งเด้มันก็ซิ่งพอดีได้บาทนี่เออเปรี้ยวตัว
อืม โอ้ย
โอ้ก็สิใส่บูทสูงเนาะใส่กระโปรงเหียนเหียนๆใส่ละเนาะ
กะ กะสิมาย่างขาหันหาง
บ่แต่ต้องเอาย่ำหนาฮ้อนมันเกิดมันหนาฮ้อนอยู่เออ
เออดาวว่าละ
ก็สิใส่สายเดียวเนาะอุ้ย
ฝนมันตกฝนมันตก
โอ้ยผมจะมาโตดอกมือน่ะนะ
อย่าบอกเถอะว่า แต่ว่ามื้อนี้ก็ติดต่อแท็กซี่แล้วพี่น้องย่านตกรถเมล์ขากลับนั่งแท็กซี่เลยมั่นใจเพราะว่านั่งรถเมล์มาผู้ลางคนขึ้นรถเมล์บ่ทันได้แล่นน้ำก้นรถเมล์ค่ะ
ก็ฝักมือแล้วมันมาจอดมันตื่น
นั่นแหละกูว่าแล้วมึงยังงามกันงามแล้วก็จำมึงบ่ได้